สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ ก็มาพบกับครูเนียบอีกเช่นเคยนะครับนักเรียน เป็นไงกันบ้างครับนักเรียน วันนี้สบายดีกันไหมครับ กินข้าวกันยังเอ่ย อ่ากินข้าวกันแล้วนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องการแพร่ของสารนะครับ มีนักเรียนคนไหนรู้ไหมครับว่าการแพร่ของสารเนี่ย มันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็มีปัจจัยอะไรบ้างครับ นายลองพูดพูดกันมาที่นักเรียน อ่า เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะครับ การแพร่ของสารก็คือการที่ สารตัวหนึ่ง ที่มีความเข้มข้นมาก กับสารตัวหนึ่งที่มีความเข้มข้นน้อย เมื่อสารที่มีความเข้มข้นมาก เกิด การรวมตัวกับสารที่มีความเข้มข้นน้อยณจุดใดจุดหนึ่ง สารเข้มข้นมากจะเกิดการแพร่ จากความเข้มข้นมากไปสู่ความเข้มข้นน้อย จนทำให้ ทั้งมากและน้อยเนี่ย มีค่าเท่ากันนะครับ นี่คือการแพร่นะครับ ซึ่ง ในชีวิตประจำวันเนี่ยนักเรียนรู้ไหมครับว่าการแพร่เนี่ย มีอะไรบ้างในชีวิตประจำวันนายนักเรียนลองตอบสิ อ่า เห็นไหมครับนักเรียน อย่างเช่น ควันรถนักเรียนเคยเห็นควันรถไหมครับ เมื่อรถ เกิดการเคลื่อนย้ายหรือว่าขับเคลื่อนไปจะมีควันออกมาทางท่อไอเสียนะครับ เมื่อควันออกมาควันก็จะสลายหายไปในอากาศ เนื่องจากการแพร่นะครับ เนื่องจากควันที่ออกมาจากรถยนต์เนี่ยมีความเข้มข้นมาก จึงเกิดการแพร่กระจายไปสู่อากาศนะครับ เมื่อความเข้มข้นเท่ากัน ควันก็จะหายไป ซึ่งควันไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็จะอยู่ปนกับอากาศนั่นเองนะครับ อ่าวันนี้เราก็จะมาทำการ ทดลอง เรื่องการแพร่ของสารนะครับ เรามาทำการทดลองกันเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับ นี่ เห็นไหมครับนักเรียน อันนี้คือบีกเกอร์นะครับ บีกเกอร์ขนาด แปดสิบ ซี เอ็ม กำลังสามครับ นี่ก็คือ เกล็ดด่างทับทิม นี่คือแท่งแก้วนะครับ ซึ่ง เราจะมาทำการทดลองก็คือ นักเรียนสามารถบอกได้ไหมว่าด่างทับทิมกับ น้ำในบีกเกอร์เนี่ยอันไหนมีความเข้มข้นมากกว่ากัน เรามองจากตาเปล่าสังเกต เราก็อาจจะบอกไม่ได้ชัดเจนนะครับว่า น้ำ กับเกล็ดด่างทับทิมเนี่ยอันไหนมีความเข้มข้นมากกว่ากัน เราก็จะมาทำการทดลองกันเลยนะครับ หนึ่งเลยเราใส่น้ำขนาดใส่น้ำไปในบีกเกอร์นะครับ ประมาณสามสิบ ซี เอ็ม กำลังสามนะครับ แล้วก็เราก็นำเกล็ดด่างทับทิมนะครับ หยดใส่น้ำนะครับ ครับ เห็นไหมครับนักเรียน เมื่อเราหยดใส่น้ำปั๊บเกล็ดด่างทับทิมลงไปในน้ำนะครับนักเรียน มันจะเกิดการฟุ้งกระจายนะครับ ทำไมถึงเกิดการฟุ้งกระจาย เนื่องจากเกล็ดด่างทับทิมเนี่ยมีความเข้มข้นมาก น้ำมีความเข้มข้นน้อย เมื่อความเข้มข้นมากลงไปสู่ความเข้มข้นน้อย ก็จะเกิดกระบวนการที่จะทำให้สองความเข้มข้นนี้มีความเท่ากันนั่นก็คือการแพร่นั่นเองนะครับ ซึ่งการแพร่ นี่คือการแพร่โดยไม่ใช้การเร่งการเกิดปฏิกิริยานะครับ หรือการเร่งการแพร่ ถ้าเราจะให้การแพร่มีความ ว่องไวขึ้น เราก็จะนำแท่งแก้วนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็คนนะครับ เห็นไหมครับนักเรียน เมื่อเราคนเสร็จปั๊บ จากน้ำ ที่มีความใส เมื่อใส่เกล็ดด่างทับทิมลงไป ใส่ไปตอนแรก เกล็ดด่างทับทิมจะนอนอยู่ก้นนะครับ นั่นก็คือน้ำจะเกิดการแยกส่วนกัน จึงจึงเกิดการแพร่ที่ช้า สังเกตได้ง่าย เมื่อเราเร่งปฏิกิริยาโดยการคนนะครับ การแพร่ก็จะเกิดได้เร็วขึ้น จากน้ำที่มีสีใสก็จะกลายเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ ยังไม่ชัดนะครับ เราก็เติมเกล็ดด่างทับทิมลงไปอีกนิดหนึ่ง เห็นไหมครับนักเรียน เกล็ดด่างทับทิม จะนอนยังนอนก้นอยู่นะครับ นอนก้นอยู่นะครับ เราเร่งปฏิกิริยานะครับ เห็นไหมครับนักเรียน จากเกิดการแบ่งชั้นเมื่อกี้จะเกิดการรวมตัวกันและมีสีเท่ากันตลอดทั้งบีกเกอร์นะครับ นี่แสดงให้เห็นว่าเป็นการแพร่ก็คือด่างทับทิมกับน้ำมีความเท่าเท่ากันแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะอธิบายกระบวนการในกระดานนะครับ ครูจะอธิบายให้นะครับ นี่นะครับนักเรียน นี่คือเกล็ดด่างทับทิมนะครับ สมมตินี่เป็นมือนะ เห็นไหมครับนักเรียน อันนี้เป็นมือนะฮะ นี่เป็นมือนะครับ อันนี้เป็นบีกเกอร์ บีกเกอร์ขนาดแปดสิบ ใส่น้ำ ไปสามสิบ อันนี้ เราก็จะหยดเกล็ดด่างทับทิมลงมา ใส่มา เมื่อเกล็ดด่างทับทิม โดนผิวน้ำนะครับ หรือลงมาในน้ำแล้ว จะเกิดการฟุ้งกระจายครับ อ่านักเรียนคิดว่าการฟุ้งกระจายเนี่ย สามารถฟุ้งได้แค่ทิศลงมาข้างล่างของบีกเกอร์ หรือว่าฟุ้งได้กระจายทั่วบีกเกอร์ครับ อ่า มันก็จะสามารถกระจายได้ทั่วบีกเกอร์เลยนะครับ นี่ครับก็คือการฟุ้งกระจายครับมีการฟุ้งกระจายทั่วบีกเกอร์นะครับ ซึ่งปัจจัยในการเกิดการแพร่หรือการฟุ้งกระจายนะครับ หนึ่งเลยก็คืออุณหภูมินะครับ เมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิของตัวบีกเกอร์นะครับ หรือว่าตัวสารใส่ปั๊บเราเอาไฟจุดที่ใต้ต้นใต้ก้นของบีกเกอร์นะครับ เห็นไหมครับนักเรียนนะครับเอาไฟจุดใต้ก้นของบีกเกอร์ปั๊บนะครับ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ การฟุ้งกระจายก็จะเกิดได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งอุณหภูมิก็จะมีผลต่อการฟุ้งกระจายนะครับ ต่อมาก็คือแรงดันนะครับ หรือความดันนะครับ ยิ่งความดันมาก การเกิดการแพร่กระจาย การแพร่ของสารนะครับ ก็จะเกิดได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือขนาดของสารนะครับ ยิ่งสารมีขนาดเล็กเท่าไหร่ การแพร่ก็จะเกิดได้ดีขึ้น ได้ดีมากขึ้นนะครับ โดยสรุปก็คือการแพร่นะครับ มีปัจจัยดังนี้นะครับ หนึ่ง คือขนาดของสารนะครับ สอง ความดัน สาม อุณหภูมินะครับ หลักๆก็คือประมาณนี้นะครับ สามตัวนี้นะครับ อ่านักเรียนลองตอบครูสิครับว่าในการแพร่เนี่ยมีปัจจัยใดบ้าง ที่ทำให้เกิดการแพร่ได้เร็วขึ้นนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับนักเรียน เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้นักเรียนทำนะครับ เพื่อเป็นการทบทวนว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ อ่าครับ ก็จะส่งใบงานในคาบหน้านะครับนักเรียน ซึ่งคาบหน้าก็จะมีการสอบเพื่อวัดความรู้ที่นักเรียนเรียนไปเรื่องการแพร่ของสสารนะครับ วันนี้ก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะครับนักเรียน สวัสดีครับนักเรียน